อย่างแน่นอน ก็คือว่าจะเห็นได้ว่าคือเรา ช่วงเนี้ย การติดเชื้อเนี่ยคือถึงแม้ว่าโรคโควิดนะคะจะเป็นโรคประจำถิ่นแล้วแต่ว่าก็ยังพบว่ามีคนที่ติดเชื้อ เข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลเนาะวันหนึ่งคือวันละยี่สิบคน วันละนะคะน้องๆวันละประมาณยี่สิบคนไม่ต่ำกว่านี้นะคะคือถึงแม้ถึงแม้ว่า เอ่อมาตรการต่างๆจะคลายลงแต่ว่ายิ่งตอนนี้คือทุกคนก็คลายตามมาตรการไปด้วยไม่ว่าในเรื่องของการใส่แมสเนาะ หรือว่าการเว้นระยะห่างการล้างมือต่างๆนะคะ ก็คลายลงไปด้วยก็เลยทำให้มีผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ไม่ได้ลดลงจากเดิมเลย ค่ะซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้เนาะเพราะว่าโรคโควิดเป็นโรคที่มาใหม่ทุกคนก็จะมีความสนใจในเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะโรคโควิดเนี่ยก็เกิดจากเชื้อไวรัสซาร์โควิดทูเนาะทุกคนแต่ว่าในเรื่องของสายพันธุ์เนาะก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเดลต้า หรือต่างๆเนาะก็มีจำนวนมากเนาะแล้วเดี๋ยวนี้ เชื้อโรคก็วิวัฒนาการตัวเอง ตาม ตามสิ่งที่เรากระตุ้นก็คือเราได้ฉีดวัคซีนเข้าไปแต่เชื้อโรคก็ develop ตัวเองให้เจ๋งแจ๋วขึ้นมาอีก <laughs> เจ๋งแจ๋วขึ้นมาอีกกว่าวัคซีนที่เราใช้กันอยู่เนาะ ดังนั้นนะคะ เมื่ออ่ะพี่ต้องบอกก่อนว่า ซึ่งเนาะพวกไวรัสเนาะ ก็จะผ่านจากการที่เราสัมผัสหรือว่าไอจามลดกัน พอเราได้รับเชื้อเนี่ยเชื้อก็จะเข้าไปสู่ปอดหรือว่าทางเดินหายใจของเราทำให้เราติดเชื้อ ซึ่งเนาะอาการของโรคเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปนะคะที่นี่มีใครที่ไม่เป็นไข้เลยติดโควิดแล้วไม่เป็นไข้เลยไหม เออนี่เห็นไหมก็มีคนที่ไม่เป็นไข้เลยบางคนเริ่มจากเจ็บคอท้องเสีย รับรสไม่ได้หรือดมกลิ่นไม่ได้อันนี้อยู่ที่แล้วแต่บุคคลและภูมิคุ้มกันของแต่ละคนนะคะซึ่ง มีถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่มีอาการรุนแรงและเสียชีวิตลงจากการติดเชื้อโควิด ดังนั้นเนาะเราจึงต้องป้องกันตัวเอง เราไม่ได้แค่ป้องกันตัวเองแต่เราก็ป้องกันคนอื่นถ้าเรามีเชื้อเนาะ เพราะว่าอย่างที่พี่บอกไปว่าเราสังคมเราไม่ได้อยู่แค่ตัวเราเองเรายังมีครอบครัวมีเพื่อนเพื่อนบ้าน โอเค อ่ะอย่างเรื่องนี้นะคะพี่จะให้อย่างเรื่องของการเว้นระยะห่างเนาะ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะถ้าเราไปในที่ที่พลุกพล่านหรือคนเยอะๆเนี่ยก็ควรที่จะสวมหน้ากากอนามัยตลอดอย่างเรามาโรงเรียนเนี่ย เราก็เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนคือสวมสวมหน้ากากตลอดอยู่แล้วเนาะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ แล้วเรื่องที่สามเนาะก็คือการล้างมือบ่อยๆ อย่างที่พี่ พี่ป๋องบอกไปนะคะ ในเรื่องการล้างมือเจ็ดขั้นตอนนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ ไม่ได้ระวังหรือป้องกันในแค่เรื่องโควิดเท่านั้นเนาะมันยังช่วยป้องกันในเรื่องของ เรื่องของไข้ไข้หวัดใหญ่หรือว่าโรคติดเชื้ออื่นๆได้อีกเนาะแล้วก็เรื่องการตรวจวัดอุณหภูมินะคะ หรือว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราเนี่ยมีอุณหภูมิหรือว่า เสี่ยงเสี่ยงที่จะเป็นกลุ่มเสี่ยงของโควิดเนี่ยเราก็สามารถเดี๋ยวนี้คือเราสามารถตรวจ เอ ที เค ได้ด้วยตนเองที่บ้านแล้วเนาะแล้วก็ถ้าใครที่พบผู้ป่วยโควิดนะคะ หรือว่าตัวเองติดโควิดเนี่ยเราสามารถที่จะไปขอยาหรือว่าไปหาหมอได้ที่โรงพยาบาลเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเมื่อก่อนเนาะแต่ว่าเราอาจจะต้องเข้าไปในช่วงเวลาราชการเนาะก็คือประมาณแปดโมงจนถึงบ่ายสองนะคะ สามารถไปยื่นบัตรได้เลยนะคะ ที่ห้องบัตรนะ โอเค และโรคที่สามนะคะ คือโรคอีสุกอีใสเนาะมีใครเคยเป็นแล้วบ้างคะ โอ้โอเคโอเค ผู้ชำนาญการนะคะโรคอีสุกอีใสนะคะ เป็นเชื้อเนาะหรื